บำรุงหัวใจและลดน้ำตาลในเลือดด้วยสมุนไพรใกล้ตัว ไม่รู้ไม่ได้แล้ว หลายคนถามพี่ปลาว่าพี่ปลาตอนนี้นะอยากจะบำรุงหัวใจแล้วก็เนี่ยกินของหวานเยอะน้ำตาลในเลือดก็จะสูงขึ้น สิ่งหนึ่งที่อยากจะทำก็คือมีสมุนไพรหรือต้นไม้หรืออะไรที่บ้านที่ปลูกง่ายๆแล้วเรารู้จักทานได้ สิ่งต่างๆเหล่านี้เรียกว่าปลอดภัยมากกว่าที่เราจะทานยาอยู่บ่อยๆวันนี้หลังจากฟังคลิปนี้จบทุกคนจะได้รับคำตอบนั้นแต่ก่อนอื่นอย่าลืม กดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลาซึ่งเป็นเพจสุขภาพ เพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์แล้วเรามาฟังพร้อมกันเลยว่าเราจะทำอย่างไรเนี่ยถ้าเรามีสมุนไพรตัวหนึ่ง แล้วเรียกว่าช่วยในการบำรุงหัวใจและก็ลดน้ำตาลในเลือดของเราได้มาฟังพร้อมพี่ปลาเลยถ้าเราพูดถึงใบเตยทุกคนคงจะรู้จักเพราะเราทำขนมสีที่สวย แล้วก็กลิ่นที่หอมทำให้ขนมของเราน่ารับประทาน แต่จะดีไหมถ้าเรามารู้จักสมุนไพรก็คือใบเตยมากกว่านี้ว่าใบเตยมีประโยชน์มากมายแน่นอนใบเตยโอ้โหไม่อยากจะบอกเลยว่าเตยหอมเนี่ยสามารถใช้เชื่อเพื่อสุขภาพของเราได้มากมาย เรามาดูเลยว่าประโยชน์ของใบเตยมีอะไรบ้าง หนึ่ง ช่วยบำรุงหัวใจพี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าสรรพคุณของใบเตยมีส่วนช่วยบำรุงหัวใจและเพิ่มกำลังวังชาเนื่องจากเป็นพืชรสเย็น ใช้น้ำเรียกว่าสกัดแบบดื่มมาแบบเข้มข้นจะทำให้เรารู้สึกชุ่มชื้นแก้กระหายทำให้หัวใจเต้นปกติลดความเครียดและทำให้ร่างกายของเราผ่อนคลาย ด้วยการนำเอาใบสดไปคั้นน้ำให้ได้ประมาณ สองถึงสี่ ช้อนโต๊ะ จากนั้นก็รับประทานทันทีหรือผสมน้ำอุ่นและน้ำผึ้งลงไปเล็กน้อยเพื่อเติมความอร่อยให้มากขึ้นอ่าอยากบำรุงหัวใจก็ต้องทำน้ำใบเตยเย็นๆเข้าตู้เย็นไว้อะแต่ที่สำคัญอย่าใส่น้ำตาลมากอันนี้สำคัญมากๆข้อที่สอง ใบเตยใช้ลดระดับน้ำตาลในเลือดแน่นอนใบเตยเป็นพืชที่ปราศจากน้ำตาลและการดื่มชาใบเตยสามารถช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าโอ้โหมันเหมาะสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานสามารถนำไปชงดื่มได้ทุกวันโดยก่อนที่จะนำไปชงให้นำใบเตยหอมหั่นเป็นชิ้นๆแล้วตากแดดจนแห้งจากนั้นสามารถนำไปชงกับน้ำร้อนจิบเป็นชาดื่มต่อเนื่องประมาณหนึ่งเดือน จะช่วยให้ระดับน้ำตาลในเลือดดีขึ้น แล้วข้อถัดมาคืออะไรประโยชน์ของใบเตย สาม บำรุงสมองแก้อ่อนเพลีย ยุคนี้ตอนนี้หลายคนนี่เหนื่อยแล้วก็อากาศมันร้อนสภาพจิตใจการรับข่าวสารฟังข่าวสารมากๆเพราะฉะนั้นถ้าเราดื่มน้ำใบเตยเย็นๆแต่อย่าหวานมากนะคะพี่ปลาย้ำเลยไม่ใส่น้ำตาลเลยก็ได้เพราะกลิ่นหอมกับน้ำใบเตยจะช่วยให้เราสดชื่นแน่นอนเลย เตยหอมมีสารที่ช่วยทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายช่วยแก้การอ่อนเพลียบำรุงประสาทและสมองได้ดีมากทำให้มีชีวิตชีวาสดใส หลังจากตื่นนอนตอนเช้าไม่งัวเงียหรือรู้สึกไม่สดชื่นในระหว่างวัน ด้วยการดื่มน้ำใบเตยเป็นประจำวันละ หนึ่งถึงสอง แก้ว โดยใช้การคั้นสดหรือชงเป็นชาที่ได้จากใบแห้งก็ให้ความรู้สึกกระปรี้กระเปร่าสมองตื่นตัว เพิ่มสมาธิและบำรุงระบบประสาทในกลุ่มผู้สูงอายุด้วย ข้อที่สี่ ต้านอนุมูลอิสระ ต้านอนุมูลอิสระอย่างไรล่ะ น้ำใบเตยมาฟังกันเลย มีงานวิจัยทำการศึกษาคุณสมบัติการต้านการออกซิเดชันของสารสกัดจากใบเตยหอม พบว่าสารสกัดใบเตยหอมมีคุณสมบัติเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทนความร้อนได้ จึงอาจเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับสารต้านอนุมูลอิสระสังเคราะห์ในอุตสาหกรรมอาหารยอดเยี่ยมจริงๆเลย ถ้าเราใช้ใบเตยให้ถูกวิธีเราก็จะพบแต่สิ่งที่ดีๆ ข้อห้า ช่วยขับปัสสาวะ โอ้โห ใบเตยช่วยขับปัสสาวะได้อย่างไร พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าหลายคนบอกว่าพี่ปลานี่หน้าร้อนเนี่ย เราจะทานน้ำอะไรดี แน่นอนค่ะ น้ำสะอาดหรือน้ำธรรมดาเป็นน้ำที่ดีที่สุด แต่หลายคนบอกว่าบางทีก็อยากที่จะทานน้ำหอมๆหวานๆบ้าง แต่ย้ำนะคะ ย้ำและย้ำ น้ำหอมหวานอย่างไรก็ตาม เราต้องไม่ใส่น้ำตาลมากเกินไป เพราะการที่เราใส่น้ำตาลมากเกินไปจะทำให้น้ำตาลในเลือดของเราสูงได้ แล้วเรามาดูประโยชน์หนึ่งในนั้นที่เราควรคิดถึงคือน้ำใบเตย ใช่เลย ใบเตยช่วยขับปัสสาวะ ต้นเตยหอมมีสรรพคุณช่วยกระตุ้นการบีบตัวของกล้ามเนื้อกระเพาะปัสสาวะ เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องการขับน้ำ เพียงแต่เราใช้ส่วนของต้นหรือรากมาต้มน้ำดื่ม ก็กลายเป็นสมุนไพรแบบง่ายๆที่ปลอดภัยช่วยขับปัสสาวะในผู้ป่วยที่มีปัญหาได้ คราวนี้เราเห็นประโยชน์ของใบเตยแล้ว อุ๊ย พี่ปลา พี่ปลา แล้วใบเตยเราต้องมีข้อควรระวังในการใช้ใบเตยมีอะไร มาฟังพร้อมพี่ปลาเลย แน่นอน ข้อควรระวังในการใช้ใบเตย เตยหอม ไม่เหมาะสำหรับการรับประทานในกลุ่มผู้ป่วยที่มีภาวะไตเสื่อม โรคไต ไม่ว่าจะเป็นโรคไตเรื้อรังหรือโรคไตเฉียบพลันก็ตาม รวมไปถึงกลุ่มผู้ป่วยโรคเบาหวานที่มีภาวะแทรกซ้อนไปที่ไต หากต้องการบริโภค ต้องได้รับคำแนะนำและอยู่ในเกณฑ์การควบคุมหรือการดูแลของแพทย์ เนื่องจากผู้ป่วยที่มีความผิดปกติของไตต้องจำกัดปริมาณน้ำที่ได้รับ การนำมาใช้ประโยชน์เพื่อสุขภาพด้วยวิธีชงดื่ม อาจทำให้ได้รับน้ำมากเกินไปจนทำให้ไตทำงานหนัก เกิดเป็นอาการอันตรายรุนแรงได้ ที่สำคัญมากๆเลย พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่า เตยหอมเป็นพืชสมุนไพรธรรมชาติที่อยู่คู่ครัวไทยมาช้านานแล้ว สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้อย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรุงอาหาร การสร้างสรรค์รสชาติและสีสัน เรียกว่าใช้บำรุงสุขภาพ แล้วก็นอกจากบำรุงสุขภาพดูแลผิวพรรณ เรื่องความสวยความงามก็ล้วนให้สรรพคุณที่เด่นชัด การใช้ประโยชน์จากเตยหอมโดยเฉพาะการนำไปด้านการรักษาควรได้รับคำแนะนำจากแพทย์ ใช้การรักษาควบคู่กับแผนปัจจุบันได้ ที่สำคัญใครที่มีปัญหามีโรคประจำตัวหรือไม่ไรก่อนที่จะใช้เตยหอม พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่า เราควรจะปรึกษาแพทย์เพื่อแพทย์เขาจะได้ดูว่าเหมาะกับโรคของเรา การดูแลตัวเองของเราหรือไม่และสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นเรื่องที่สำคัญ อย่าลืมกลับมาดูแลสุขภาพของตัวเอง และหนึ่งในนั้นสมุนไพรไทยที่เป็นสมุนไพรธรรมชาติเตยหอมมีประโยชน์มากมาย แต่ที่สำคัญย้ำและย้ำและย้ำ การที่เราจะชงน้ำต้มน้ำเตยหอมอะ อย่าใส่น้ำตาลมากเกินไป เพราะว่าถ้าเราทานเข้าไปสะสมมากๆ ก็เป็นการเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือด และที่สำคัญสำคัญมากๆเลย อย่าลืม ถ้าใครมีโรคประจำตัวต้องดูแลรักษาต่อเนื่องกับแพทย์ที่เรารักษาอยู่เป็นปัจจุบัน ถึงตอนนี้พี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกัน เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish Page Healthy Fish by พี่ปลา แล้วที่สำคัญถ้าใครสนใจเรื่องการทำ YouTube เพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์เรามาลุยพร้อมกัน แล้วเรามาดูสุขภาพด้วยกัน ลุยพันเอ็ก